สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา Spoiler Alert และในวันนี้เรื่องเล่ารอบโลกก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกับเรื่อง Sandal Shoes History รองเท้าสานถือกำเนิดรองเท้ารุ่นแรกของมนุษยชาติ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเรื่องราว ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Sandal Shoes History รองเท้าสานถือกำเนิดรองเท้ารุ่นแรกของมนุษยชาติ รองเท้าเป็นเครื่องใช้ที่มนุษย์นำมาใช้กับเท้าเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและอันตรายอันเกิดจากการสัมผัสกับพื้นผิวต่างๆ หรือการเจ็บเท้าจากการเดินหรือการวิ่ง รองเท้ามีหลายประเภทตามวัสดุและประโยชน์การใช้งาน ในปัจจุบันรองเท้าจัดเป็นเครื่องแต่งกายที่มีความหลากหลายตามสมัยนิยม เช่นรองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าส้นสูง รองเท้าสำหรับการเล่นกีฬา ซึ่งได้แยกตามประเภทของกีฬาแต่ละชนิดอีกด้วย เช่นรองเท้าสำหรับตีกอล์ฟ รองเท้าสำหรับเล่นฟุตบอล รองเท้าเพื่อสุขภาพ รองเท้าปีนเขา แต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับ ว่ารองเท้าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อในปัจจุบันที่คนส่วนใหญ่เลือกซื้อได้ตามใจชอบ ต้นกำเนิดของรองเท้าที่เราทุกคนมีใส่กันในทุกวันนี้มาจากไหน ใครเป็นคนต้นคิดในการออกแบบสิ่งที่เรียกว่ารองเท้า ในประเทศอียิปต์นั้น เมื่อเราจินตนาการภาพของอียิปต์ สิ่งที่เห็นในมโนภาพและจินตภาพเป็นอันดับแรกก็คือพีระมิด และแน่นอนว่าพีระมิดย่อมตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุ ทั้งแห้งและร้อนอย่างที่สุด ท่ามกลางสภาพอากาศอันร้อนระอุและพื้นถนนทางเดินที่ไม่ต้องบรรยายถึงอุณหภูมิทะลุจุดเดือดบนพื้นผิวถนน หากไม่มีสิ่งที่รองรับและป้องกันฝ่าเท้าของเรา คงจะไหม้เกรียมและมีแผลผุพองตามมาอีกด้วย ชาวอียิปต์นั้นรักการแต่งตัวและการดูแลตนเองมาก ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ชนชาติชาวอียิปต์จึงเริ่มมีความคิดอยากจะประดิษฐ์สิ่งของขึ้นเพื่อป้องกันฝ่าเท้าของตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดแผลหรืออันตราย พวกเขามักจะใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว เช่นวัสดุจากธรรมชาติ หรือผลผลิตจากสัตว์นำมาประยุกต์และสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมาใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของรองเท้าคู่แรกที่ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยชาวอียิปต์ เกือบ 5,000 ปี ชาวอียิปต์ได้คิดค้นประดิษฐ์รองเท้าขึ้นมา ซึ่งยังไม่ได้มีความสวยงามอะไรนัก เพราะการประดิษฐ์รองเท้าเพื่อการสวมใส่ในระยะแรกนั้น เป็นการป้องกันและอำนวยความสะดวกต่อการเดินทางมากกว่าการสวมใส่เพื่อเป็นเครื่องประดับ ซึ่งชาวอียิปต์ประดิษฐ์รองเท้าสานแบบง่ายๆ คือหาวัสดุจากพืช หรือหนังสัตว์มาประยุกต์รวมกัน กรณีจากพืช เช่นจากต้นปาปิรุส หรือจากใบปาล์ม โดยรูปร่างหน้าตาของรองเท้าในยุคนั้น เป็นเพียงแค่รองเท้าสานแบบคีบที่เน้นสวมใส่แบบสบายๆ ที่มีพื้นเป็นไม้ และสายรัดรองเท้าเป็นการถักทอของต้นปาปิรุส รองเท้าสานจึงเป็นผลงานประดิษฐ์รองเท้ารุ่นแรก โดยสภาพอากาศที่ร้อนท่ามกลางทะเลทราย รองเท้ารุ่นแรกจึงมีรูปแบบที่สวมใส่สบาย ไม่อับชื้น และที่สำคัญ ระบายอากาศได้ดี รูปแบบรองเท้าจึงมีเพียงสายที่ทำจากต้นพืช หรือหนังสัตว์สองเส้นพาดไปมา และพื้นรองเท้าที่ทำจากหนังสัตว์ เพราะมีความแข็งแรงทนทาน แม้กาลเวลาจะผ่านพ้นมาหลายพันปีแล้ว แต่หลักฐานรองเท้าสานรุ่นแรกของชาวอียิปต์และของมนุษย์ มีให้ทุกท่านได้เรียนรู้ ทั้งที่พิพิธภัณฑ์อียิปต์ในกรุงไคโร และพิพิธภัณฑ์รองเท้าบาจา เมืองโทรอนโต ประเทศแคนาดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พิพิธภัณฑ์อียิปต์จะมีรองเท้าของกษัตริย์ตูตันคามัน และกษัตริย์พระองค์ก่อน ที่ขุดค้นได้จากสุสานส่วนพระองค์ในพีระมิด และมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากถึง 42 คู่ ลักษณะรองเท้าจะเป็นแบบเรียบๆ เน้นการสวมใส่ที่สบาย บางคู่มีการประดับประดาด้วยอัญมณีอันวิจิตร และรูปแบบของรองเท้าจะถูกออกแบบให้มี2ลักษณะเด่นที่สื่อความหมายถึงอำนาจที่มีอยู่เหนือข้าศึกศัตรู ส่วนการประดับตกแต่งดอกอัญมณีและรูปดอกไม้อันสวยงาม บ่งบอกให้เห็นถึงความสำเร็จ ความเป็นปึกแผ่นของอาณาจักร หรือความสมบูรณ์ในรัชสมัยนั้น นอกจากนี้ยังมีรองเท้าที่ประดับอัญมณีสวยๆอีกหลายคู่ ซึ่งคาดว่าจะเป็นของกษัตริย์หรือพระราชินี ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้สวมใส่เฉพาะในงานพระราชพิธีที่สำคัญเท่านั้น โดยยังมีภาพสลักนูนต่ำของเหล่าข้าราชบริพารที่คอยเดินถือรองเท้าตามให้กษัตริย์ สำหรับชาวอียิปต์ยังมีความเชื่อว่ารองเท้าคือสิ่งที่มีคุณค่าและมีความสำคัญ เป็นเครื่องประดับและเครื่องแต่งกายที่สำคัญที่สุด ชาวอียิปต์จะไม่ใส่รองเท้าพร่ำเพรื่อ แต่เลือกที่จะใส่เมื่อมีโอกาสอันสำคัญเท่านั้น นอกจากนี้แล้วในการประดิษฐ์รองเท้าสำหรับสวมใส่นั้น ยังสามารถจำแนกรูปแบบให้แตกต่างกันไปตามสภาพอากาศ ขนบธรรมเนียม รูปแบบการใช้ชีวิต วิถีทางวัฒนธรรม ยกตัวอย่างง่ายๆที่เราสามารถพบเห็นจากประวัติศาสตร์รองเท้า ของผู้หญิงจีนในราชสำนักช่วงราชวงศ์ชิง ที่นิยมให้ผู้หญิงมีเท้าที่เล็กมากๆ มีการวางแผนการกำหนดขนาดเท้าให้เล็กตั้งแต่ยังเด็กๆ เพราะชาวจีนเชื่อว่าผู้หญิงเท้ายิ่งเล็กยิ่งดี ยิ่งมีเกียรติ และศักดิ์ศรีคู่ควรกับการแต่งงานกับเหล่าเสนาบดี หรือชนชั้นสูง และวัสดุที่หาได้ง่ายก็คือผ้า เพราะชาวจีนมีความถนัดในการเย็บปักถักร้อย งานทอ และใช้ผ้าเป็นทั้งเครื่องนุ่งห่ม และเครื่องสวมรองเท้า หากข้ามไปทางฝั่งตะวันตกอย่างชาวอเมริกัน กลุ่มชนพื้นเมืองอินเดียแดง ก็นิยมรองเท้าที่ประดิษฐ์ขึ้นจากหนังสัตว์ รวมไปถึงอาวุธที่ใช้ในการป้องกันตนเอง และเครื่องแต่งกายที่ทำจากหนังสัตว์ เพราะเหมาะกับสภาพอากาศ และง่ายต่อการหาวัตถุดิบ เพราะชาวอินเดียนแดงนั้นมีความสามารถในการล่าสัตว์เป็นทุนเดิม มาถึงในสมัยต่อมาที่รองเท้ามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ คือในยุคที่โรมันเรืองอำนาจ แต่ในยุคนี้นิยมใช้รองเท้าเป็นเครื่องวัดฐานะความร่ำรวยและความมีอำนาจ ทำให้รองเท้าในยุคนี้มีทั้งความสวยงาม อลังการจากการประดับด้วยเพชรพลอย ทองคำ ไหมทอง งาช้าง และขนสัตว์ล้ำค่า โดยยกให้รองเท้าบูทสีม่วง เป็นสีของพระมหากษัตริย์ ต่อมาในสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรองเท้าอีกครั้ง คือในสมัยของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แห่งอังกฤษ ซึ่งก็ถือว่าหลายพันปีทีเดียวกับความนิยมในเรื่องของรองเท้าอลังการ โดยสาเหตุสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรองเท้า สืบเนื่องมาจากพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงเป็นโรคเกาต์ทำให้ปวดกระดูกมากเวลาสวมใส่รองเท้าแหลมๆแคบๆ จึงทรงรับสั่งให้ออกแบบรองเท้ารูปแบบใหม่ที่เหมาะสมกับพระองค์และลดอาการเจ็บปวด นั่นคือรองเท้าอุ้งตีนหมีที่มีสไตล์ทุ่มแบนและบาน และด้วยความอยากเอาใจพระองค์ ส่งผลให้ข้าราชบริพารในวัง เปลี่ยนสไตล์รองเท้ามาสวมใส่รองเท้าแบบอุ้งตีนหมีกันหมด และที่สำคัญ ความนิยมนี้แพร่หลายมาสู่สามัญชนทั่วไป ทำให้รองเท้าสไตล์นี้ได้รับความนิยมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงรองเท้าของผู้ชาย ส่วนรองเท้าของผู้หญิง นิยมความสูงแบบชอฟีน ที่มีความสูงมาก บางคู่อาจสูงถึง 2 ฟุตเลยทีเดียว ซึ่งที่มาที่ไปของรองเท้าสูงปรี๊ดนี้ มีต้นกำเนิดจากพระเจ้าหลุยที่ 14 ซึ่งมีพระวรกายเตี้ยมาก เมื่อเทียบกับฝรั่งตัวโตแล้ว พระองค์สูงราวกับคนแคระ ทำให้พระองค์ทรงรับสั่งให้ตัดรองเท้าที่มีความสูงนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ ทั้งหมดนี้คือต้นกำเนิดและประวัติความเป็นมาของรองเท้า ต่อๆกันมาตั้งแต่สมัยอียิปต์ ซึ่งในส่วนของรองเท้าแฟชั่นแบรนด์ดังต่างๆที่เรานิยมสวมใส่กันอยู่ในปัจจุบัน มีต้นกำเนิดมาจากหลากหลายที่ บางก็เป็นชาวอังกฤษ ฝรั่งเศส หรือไม่ก็อิตาลีเป็นผู้ออกแบบ โดยเน้นการออกแบบรองเท้าให้เหมาะสมกับรูปแบบในการใช้งานมากขึ้น มีความทันสมัยมากขึ้น และมีรูปแบบที่หลากหลายในการใช้งาน ทำให้เราได้สวมใส่รองเท้าที่มีดีไซน์ทันสมัย มีตัวเลือกหลากหลายในสไตล์ที่เป็นตัวเรามากที่สุด และในบางครั้ง การสวมรองเท้าก็เป็นการแสดงถึงฐานะของคนคนนั้นด้วย ในการทำรองเท้าในแต่ละยุคแต่ละสมัย จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วแต่สถานการณ์ในยุคนั้นๆ เช่นในปัจจุบัน มีการพัฒนาการทำรองเท้าขึ้นมาใหม่ และมีหลากหลายยี่ห้อ เพื่อตอบสนองความต้องการของคนทุกเพศทุกวัย และมีอีกหลายแบรนด์ที่เป็นศูนย์รวมรองเท้าชั้นนำของโลก อย่างเช่น บริษัทรายใหญ่ที่สุดของเวียดนาม ที่ผลิตรองเท้าให้แบรนด์ไนกี้หรือ Adidas และอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในหลาย ๆ ประเทศ หากคุณคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะยอมลงทุนในการเลือกซื้อรองเท้าสักคู่ไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน การไปเที่ยว หรือการเล่นกีฬาและออกกำลังกาย หรือในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากสวมรองเท้าที่ดี และสามารถรองรับฝ่าเท้าของเราได้เป็นอย่างดี ก็ไม่มีอะไรต้องเสียดายหากสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและส่งผลต่อสุขภาพของคุณในอนาคต แต่กว่าที่รองเท้ากีฬาจะวิวัฒนาการมาถึงขั้นสวมได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้มือสัมผัสรองเท้า ประวัติศาสตร์อายุเกือบ 200 ปีของรองเท้ากีฬาบอกกับเราว่า รองเท้ากีฬาเป็นหนึ่งในไอเทมเครื่องแต่งกายของมนุษย์ที่มากด้วยเรื่องราวเต็มเปี่ยมด้วยสีสัน และมีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดมากที่สุดชิ้นหนึ่งก็ว่าได้ รองเท้ากีฬารุ่นแรก เกิดจากการแค่นำผ้าใบมาเย็บติดกันกับแผ่นยางหนาๆ ก่อนจะมีการนำเชือกมาร้อย เพื่อความสะดวกแก่การสวมใส่และกระชับตัวรองเท้าให้พอดี พัฒนาไปสู่การนำแถบเวลโครมาใช้ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใส่ และก็ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อมีการนำมอเตอร์ชิ้นเล็กๆ มาฝังไว้ในสายรัดรองเท้า เพื่อให้สามารถขยับปรับกระชับให้พอดีได้โดยอัตโนมัติ สู่การนำเซ็นเซอร์มาติด และท้ายที่สุดก็จัดการเอาเชือกออกไปจากดีไซน์ และออกแบบใหม่ให้ยางยืดชนิดพิเศษที่รัดระหว่างตัวรองเท้าและส้นเท้าทำหน้าที่แทนมือในการช่วยสวมรองเท้าแทน วัสดุที่นำมาใช้ทำตัวรองเท้าและพื้นรองเท้าเองก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจไม่แพ้กัน จากผ้าใบขยับขยายมาเป็นหนัง วัสดุสังเคราะห์ และปัจจุบัน แต่ละแบรนด์ต่างก็แข่งกันพัฒนาการทำรองเท้าจากวัสดุจากธรรมชาติ หรือวัสดุรีไซเคิลเพื่อลดการปล่อยมลภาวะสู่สิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุด ตลอดศตวรรษที่ 1950 เด็กๆชาวอเมริกัน เริ่มนิยมใส่รองเท้ากีฬาเข้ากับยีนส์ตัวโปรดอย่างแพร่หลาย ซึ่งจัดเป็นเครื่องแบบที่ผิดระเบียบสำหรับบางโรงเรียนในยุคนั้น และก็ไม่ได้มีแต่เด็กวัยรุ่นเท่านั้นที่หยิบรองเท้ากีฬามาแมทช์กับชุดไพรเวท เพราะดาราดังอย่างมาริลีน มอนโร และมาลอน แบรนโด ก็เลือกสวมรองเท้ากีฬากับยีนเช่นกัน ด้วยความที่รองเท้ากีฬานั้นสวมใส่สบายดูทะมัดทะแมง และเคลื่อนไหวได้สะดวก ในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความเป็นขบถในตัว ผู้พร้อมจะก้าวออกไปจากกรอบข้อจำกัดต่างๆทางสังคม ก็จบลงไปแล้วกับเรื่อง Sandal Shoes History รองเท้าสานถือกำเนิดรองเท้ารุ่นแรกของมนุษยชาติ ถ้าหากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเรา Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ